สั้นๆเรื่อง กรรมมีแรงดึงดูดตามกฎธรรมชาติ กรรมและกฎของกรรมเป็นสิ่งที่แน่นอนที่สุดแต่ว่า ถ้าเราจะไป คอยแต่กรรมดี มันจะให้ผล ไม่ทำอะไรมันก็ไม่สำเร็จประโยชน์ การกระทำในปัจจุบันนี้ เป็นสื่อดึงดูดเอาผลบุญผลกรรมในปางก่อน ให้มาสนับสนุนกัน ก็เหมือนเหมือนกันกับผืนแผ่นดินนี่แหละความชุ่มชื้นของดินฟ้าอากาศ ในผืนแผ่นดินนี้ ป่าดงพงพีมันรก ดินไม่แห้งผากเป็นทะเลทรายเหมือนอย่างทุกวันนี้ มันก็มีแรงดึงดูดเอาน้ำบนฟ้าลงมา ทำให้ฝนตกถูกต้องตามฤดูกาล มาเดี๋ยวนี้ มนุษย์มนาทั้งหลายมันทำป่าราบพนาศูนย์ ทำดินให้เป็นทะเลทราย มันก็มีแต่ความแห้งแล้ง มันก็ไม่มีแรงดึงดูดเอาน้ำ บนฟ้าลงมา มันจึงทำให้บ้านเมืองแห้งแล้งกันทุกวันนี้ เพราะฉะนั้น มันต้องบุญใหม่ บุญเก่า ถ้าเราทำดีของใหม่นี่ดีของเก่ามันก็มาสนับสนุน ถ้าเรามีความไม่ดีอยู่แล้ว พอมาทำชั่วนิดๆหน่อยๆความชั่วเก่ามันมาสนับสนุน มันก็ทำให้แรงขึ้น กฎตามธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ อย่าไปสงสัย มันเป็นเรื่องส่วนตัวของพระองค์ เหมือนกับพ่อแม่สอนลูกหลานนี่แหละ ลูกหลานเอ๋ย ข้าทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้นะจึงเลี้ยงพวกแกให้ใหญ่โตมาได้ มันเหมือนอย่างนั้น มันเหมือนอย่างนั้นแหละคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ โอวาทธรรม หลวงพ่อพุทธานิโย คัดมาจากหนังสือฐานิยปูชาพุทธศักราช 2555 หน้าที่ 11 ธรรมะ ธรรมทาน อนุโมทนาบุญอนุโมทนาสาธุ สาธุธรรม